สำหรับนะครับ วันนี้นะครับนี่คือคลิปของธนบัตร20 บาทนะครับที่หลายคนนะครับให้การยอมรับว่านี่คือธนบัตร20 บาทที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับตั้งแต่เราเคยมีธนบัตรใช้กันมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับมันเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งนะครับสำหรับธนบัตรรุ่นนี้ที่มีการนำเข้าประมูลล่าสุดนะครับเมื่อประมาณวันที่31 มีนาที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งราคาเปิดประมูลเนี่ยเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับ กราบสวัสดีครับก็วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับแอดมินน็อตหรือว่าแอดมิน004นะครับก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของธนบัตร20 บาทนะครับต้องบอกว่าเป็นธนบัตร20 บาทที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งธนบัตรรุ่นนี้ก็เป็นธนบัตรอะไรไปไม่ได้นอกจากธนบัตร20 บาทแบบที่11นะครับหรือว่าแบงค์20 บาทรูปเรืออนันตนาคราชนะครับซึ่ง คนก็จะมองว่าธนบัตรรุ่นนี้เนี่ย เคยทำโพลสำรวจไปเหมือนกันนะครับว่าธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยก็ยังได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปแล้วก็หลายๆท่านก็มองว่า มันสวยที่สุดแล้วตั้งแต่ไทยเราเคยมีแบงค์20ใช้กันมานะครับก็ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะลองทำโพลอีกรอบ <laughs> เกี่ยวกับแบงค์20นี้นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องว่าไอ้แบงค์20 บาทที่ประมูล 5,000 เนี่ยมันคือแบงค์20อะไรนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยเป็นธนบัตร20 บาทนะครับซึ่งเป็นธนบัตรแบบ11เป็นธนบัตร20 บาทรุ่นแรกสุดใน ไทยด้วยที่ประกาศใช้นะครับแล้วก็พิมพ์ในไทยตั้งแต่กระบวนการผลิตออกแบบลายเส้นทุกอย่างธนบัตรรุ่นนี้ ประกาศใช้วันที่3มิถุนายนนะครับปีพุทธศักราช2514นะครับขนาดของตัวธนบัตรจะอยู่ที่ 8.25 นะครับคูณ14 เซนติเมตรซึ่งธนบัตร20 บาทรุ่นนี้เนี่ยก็ขนาดมันจะเล็กกว่าธนบัตร20 บาทโทมัสปกติค่อนข้างมากนะ มันเป็นเขาเรียกว่าแบงค์20 บาทเล็กละเพราะว่าถ้ารุ่นก่อนหน้านี้จะเรียกแบงค์20 บาทใหญ่ ซึ่ง ธนบัตรรุ่นนี้จะมีลายน้ำนะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ด้านข้างของในหลวงรัชกาลที่9นะครับอยู่ในวงกลมสีขาวด้านหน้านะครับ ซึ่งธนบัตรรุ่นนี้จำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างมากนะครับประมาณ 1,000 กับอีก27 หมวดนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าจำนวนการผลิตมันเท่าไหร่นะครับให้เอาไปคูณด้วย1 ล้าน <laughs> ก็ประมาณเป็นพันล้านกว่าฉบับนะครับ ก็เยอะมากครับก็เฉลี่ยแล้วทุกคนก็ต้องมีแบงค์นี้กันคนละใบ2ใบนะฮะก็ธนบัตรรุ่นนี้ราคาประเมินในหนังสือเนี่ยก็มีตั้งแต่หลัก100จนถึง 10,000 นะครับซึ่ง ซึ่งมันก็จะมีแยกหมวดแยกลายเซ็นแยกอะไรกันออกมาค่อนข้างมากนะครับซึ่งล่าสุดงานประมูลเอื้อเสรีครั้งที่66นี้นะครับก็มีโผล่เข้ามานะครับนั่นก็คือหมวด 52Z นะครับออ่างซึ่งธนบัตรรุ่นนี้ผลิตออกมาแค่1หมวดนะครับซึ่งธนบัตรรุ่นนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของท่านสมหมาย ฮุนตระกูลนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การคลังนะครับแล้วก็ท่านนุกูลประจวบเหมาะนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง ถ้าใครไปดูหนังสือหรือว่าข้อมูลอ้างอิงอะไรต่างๆนะครับธนบัตรหมวด 52Z ออ่างเนี่ย จะเป็นหมวดที่แพงที่สุดในบรรดาแบงค์20 บาททั้ง 1,000 กับอีก27 หมวดเนี่ยอันนี้คือยืนหนึ่งมาเลยคือลอยมาเลยครับลอยลำมาเลยนะฮะ แล้วธนบัตรที่เข้าที่ประมูลเนี่ยก็เป็นธนบัตรที่ผ่านการเกรดเรียบร้อยแล้วก็เกรดค่อนข้างที่จะสูงมากทีเดียวนะครับซึ่งราคาเปิดประมูลก็อยู่ที่ 5,000 บาท นะ ซึ่งสำหรับธนบัตรตัวทั่วไปอะไรเงี้ยที่เล่นกันในตลาดถ้าผ่านใช้บางทีก็ไม่ถึง200นะครับถ้าเน่ามากๆก็เล่นกันในตลาดไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะครับก็ถ้าสวยๆหน่อยก็เต็มที่ก็ไม่เกิน300 350ถ้าที่เหลือก็จะมีพวกเลขอาจจะเป็นก้าวหน้าก้าวหลังก็จะเพิ่มมาอีกนิดหน่อยถ้าไม่สวยก็อาจจะลดราคาลงไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สภาพของตัวธนบัตรเป็นหลักแล้วก็พวกตัวเลขพวกอะไรเงี้ยมันก็ใส่มาเพิ่มมูลค่ากับตัวธนบัตรเพราะธนบัตรรุ่นนี้ยังไงมันก็มีมูลค่ามากกว่าหน้าแบงก์อยู่แล้วนะครับไม่ว่ามันจะเก่าหรือใหม่หรืออะไรยังไงนะครับที่เหลือก็จะไปดูพวกหมวดพวกอะไรก็เจาะลึกกันไปเป็นตัวตัวไปนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าแบงค์20 บาทแบบที่11หมวด 52Z ออ่างเนี่ย ว่ามันจะไปจบกันที่เท่าไหร่ซึ่งมันประมูลที่ 5,000 นะครับราคาสุดท้ายจะไปจบกันที่เท่าไหร่ยังไงนะครับส่วนถ้าใครมีของที่ต้องการให้เราประเมินนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์ปกติแบงค์อะไรผมก็รับซื้อนะไม่ใช่ รับซื้อเฉพาะตัวแพงๆนะฮะก็ตัวธรรมดาที่เล่นกันหลัก10หลักร้อยอะไรทั่วไปก็รับซื้อนะครับมีอะไรก็ลองเสนอเราเข้ามาได้นะครับติดต่อมาได้ที่ Line ID นะครับ @panun888 อย่าลืมพิมพ์แอดนะครับแล้วก็เบอร์โทรเรามีทั้งหมด3เบอร์นะครับเดี๋ยวเราขึ้นด้วยให้หมดเลยมีเบอร์แรกคือ 054-067-303 นะครับอีกหนึ่งเบอร์คือ 054-520-719 แล้วเบอร์สุดท้ายคือ 089-561-102 ติดต่อได้ทุกวันนะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับก็ร้านเราปิดวันอาทิตย์วันหนึ่งนะฮะวันอาทิตย์อย่าโทรมานะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง